เดี๋ยวเราจะไปเข้าข้างในในนิวอะไรนะ
นิวยอร์ก
นิวยอร์ก มาดูกันว่ามีขนมปังอะไรกันบ้างนะคะนี่
นี่ อ่านดิอ่านดิ
นิวยอร์ก Bangalore Museum
<laughs>
แล้วก็จะเป็น หมา
นี่
นี่หมา อุ้ย อะไรอ่ะ แล้วก็มีหมาอยู่ตรงนี้
magnet ไปดูขนม
แล้วนี้อะไรอ่ะ คุณป้าหยิบให้หน่อยสิ
ฮะ
หยิบให้หน่อย
อ๋อ หยิบ ทำอะไรอยู่อ่ะพี่อา
กำลังจะถ่ายวิดีโอเก็บ
ดูหน่อยสิ น่ากินไหม
น่ากิน
อะไรอ่ะอ่านออกปะ อันนู้นดิอันนี้สีสวยมีสตรอเบอรี่ด้วย นี่นี่นี่ นี่นี่นี่ ดู
หนูก็ได้ของพี่นะนี่
อะไร
นิวยอร์กเบเกอร์มิวเซียม
อืม
ท็อฟฟี่ตะกร้ามีน้ำอยู่ข้างในกับข้างนอกด้วยนะ มีน้ำจะเป็นน้ำมะนาว แล้วก็ตรงนี้ จะเป็น แก้วที่แบบมีทอฟฟี่น่าจะ มีหลอด แป๊บนึงนะ มี อันนี้ที่อัน
โอเค เอาทิชชู่กับถุงมือไปดีกว่า จะได้กินขนมได้ ฝนตกเหรอ
ถุงมืออยู่ไหน
นี่ถุงมืออยู่ในเหรอ
อ๋อถุงมืออยู่นี่
โอเค อ่ะไปอย่าลืมโทรศัพท์นะคะ เอาทิชชู่เผื่อป๊าป๊าด้วยสองอันค่ะ ไป ไป
โอเคไปกัน ก็มาถึงการน้ำพุกันนะคะ น้ำพุอันนี้ มันจะมีป้ายบอกว่า This star that were created for Shanghai มองไม่เห็นเลย
มันสะท้อน
สะท้อนค่ะ มันมีตัวลูกปั้น เขามา ทำอย่างนี้นะ เมื่อ กี้อ่านไม่ออกค่ะว่าเมื่อกี้มองไม่เห็นค่ะ แล้วก็อยากรู้ไหมว่าทำไมในนี้หนูมีของเยอะ เตรียมมาเพื่อ เตรียมมาเพราะว่าถ่ายรูปนะก็เลยต้องเตรียมมาให้หมด เตรียมขนมเตรียมโทรศัพท์เตรียมหวีเตรียมลิปสติกเตรียมแว่นเตรียมทิชชู่กระดาษเปียก เยอะมากเลยค่ะตอนนี้ในกระเป๋าหนู ขนาดในกระเป๋ามันไม่มีอะไรเลยเราเข้าไปกันข้างในกัน
กินข้าวเหรอ
กินข้าว เข้าไปกันเลย อันนี้เป็นน้ำที่ขายแอลกอฮอล์ ให้ผู้ใหญ่แต่เด็กกินไม่ได้งั้นเราไปร้านที่อื่นกันดีกว่าค่ะไปเลย นะคะตอนนี้เราอยู่ที่ ร้าน นะเราก็มาสั่งน้ำกันนะ
ชาองุ่น
ชาองุ่น
ที่เขาบอกว่าอร่อยมาก
ที่เขาบอกว่าอร่อยมากนะคะเดี๋ยวเข้าไปดูกันค่ะ เค้กกับคุกกี้นะคะ เค้กกับคุกกี้นะ อันนี้ จะเป็นปัง เพราะว่าอาจจะกินที่ได้ มันมีรสชาเขียวกับช็อกโกแลต อันนี้ก็เป็นคุกกี้นะเป็นคุกกี้ที่อร่อยเป็นชาเขียวแล้วก็เป็นแบบ ขนมปังที่อร่อย ก็จะมีแบบไส้อยู่ในนี้ อันนี้ อะไรอ่ะ Summer Black Grape อู้อะไรอ่ะ เนี่ยก้อนใหญ่จัง ก้อนใหญ่ไปเริ่มเท่านี้ไม่รู้เลย
อ่านว่าอะไรนะ
มันเขียนว่า Summer Black Grape
แล้วมันใช่ไหม
ไม่ใช่เหรอ
มันน่าจะเป็นอันไหน
มันน่าจะเป็นอันอื่นอ๋อรู้แล้วมันคือผลไม้เนี้ยนี่แหละที่มันเขียน
มันคือ Summer Black Grape
ใช่มันคือ Summer Black Grape
ก็คือองุ่นดำอ่ะ
ใช่อันนี้แหละ
เหรอ แล้วข้างๆนั่นคืออะไร
มันก็เป็นองุ่นสิ เป็นองุ่นม่วง
อ๋อเหรอ อ๋อ
แล้วตรงนี้ก็เป็นนม
น่าจะเป็นอันนี้แหละ Summer Black Grape
เอาจริงเหรอ แล้วเนี้ยอะไรกันแน่เนี่ย ก้อนใหญ่
บีทบีทรูท
บีทรูท
บีทรูท
บีทรูท นะ เดี๋ยวเราก็รอคิวกันก่อนนะคะเพราะว่าเราสั่งไปแล้ว กันค่ะเดี๋ยวเราจะรอคิวนะเพราะว่าเราสั่งไปแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปรอคิวตรงข้างหน้าร้านเลยค่ะไปกันเลย อันนี้ก็คือใบสแกน ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใบสแกนที่
ใบรับของค่ะ
ใบรับของ ที่เราจะมา
เออ
ดื่มกันวันนี้นะคะ
ชาองุ่นค่ะ
ชา องุ่น กันนะนี่เห็นมีคนแบบ ดื่มไหม เนี่ย มีคนอะดื่มอยู่ตรงนี้แล้วก็มีอยู่ตรงกลางด้วย แล้วก็ คิวของเราก็คือ 40264ใช่ไหม นี่40264นะคะนี่ เดี๋ยวจะให้ดูใบแล้วก็ มีอีกอยู่ข้างหลัง นะ ก็เป็น
ชื่อร้านว่าชื่อร้านว่า
ชื่อร้านว่า เฮ ชีนะเฮ ชี เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนนะคะว่าเราได้คิวหรือยังนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปกันเลยค่ะที่เราจะต้องไปดูคิวนะคะอยู่ตรงนั้น อยู่ไหน
เลขอะไร
หาไม่เจอ
ถึงยัง ของเราเลขอะไร 40 40
40264
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
เจอแล้ว40264ถึงแล้วค่ะ
โอเค ยังไม่เสิร์ฟ
ยังไม่เสิร์ฟกันนะคะต้องรอก่อน
ไปนั่งรอต่อ เอาเลยนะ นี่นะ <laughs> อ่ะของหนูค่ะ ได้แล้วเนี่ย ไป
ตอนนี้เราก็ได้แล้วนะคะ ได้แล้ว ตอนนี้ เราได้มาแล้วนะคะนี่ นะ เราได้มาแล้ว เดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะคะ กันแล้วนะคะนี่ ไข่ของวัวนะ
อะไรนะอะไรนะ
ไข่ของวัวแล้วก็ตูดค่ะตูดนี้ เหม็น
<laughs>
ไปดูข้างหน้ากันดีกว่า
ทะลึ่ง
ตอนนี้เรียกว่าวัวกระทิงแดงนะคะ
อืม
นี่เป็นเนื้อแกะแดงนะคะนี่
เป็นหม่าล่านะ
เป็นหมาล่า
นี่
ร้านก็
นี่เขากำลังอุ่นให้ร้อนอยู่จริงๆมันสุกแล้วนะ
นะ ช่าง
นี่เขาบอกว่า130 กรัม20 หยวน
สแกนอยู่ตรงนี้นะคะ
นะคะเนื้อ300 กรัม35 หยวน นะคะเดี๋ยว ปิยะลองไหมแต่มันเผ็ดนะ
ไม่อยากดีกว่า
หรอ
ใช่เพราะมันเผ็ด
หรอ หรอ
หนูอบอุ่นตรงนี้เพราะว่ามันแบบ
เมื่อกี้คุณป้าบอกว่าหนูน่ารักมากเลย
หนาว อะไรนะ
เมื่อกี้คุณป้าบอกว่าหนูน่ารักมาก
หรอ
ใช่
นี่
<laughs>
แล้วตอนนี้หม่ามาอยู่ไหน
อืม อืม โอ้ แล้วก็มีการโรยผงพริก
หวานนะคะ นี่หมดเลย ตอนนี้แล้วก็มาถึงที่ เย็น
<laughs>